อ๋อ เดี๋ยวเสื้อยืดสีดำเดี๋ยวไล่ต่อไปแล้วกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเจอกันรอบบ่าย
สวัสดีพี่ๆนะคะ
โทรศัพท์
อันนี้หน้าป้าย100 PCS ใช่ไหม
100พิเศษ
100พิเศษ
ราคาถูกพี่อันนี้งานราคาถูก สวัสดีพี่ๆนะคะสวัสดีครั้งค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันรอบบ่าย
ขายาวชายรวมเกรดค่ะตัวนี้ป้ายทานตะวันค่ะ ตัดรอเลยจ้ะ ต้นทุนราคาถูกพี่อันเนี้ย
ราคาถูกถูก
ขายาวชายรวมเกรดพี่
เบอร์3
รวมเกรด
ราคาถูก
ค่ะ
แล้วมาดูงานในกระสอบ นี่เขาเรียงมานะลูกค้า เขาเรียงผ้ามา
น้องแพงก็ไม่ต้องเล่นเก็บนะคะโอเคนะคะ เข้าใจนะคะ ไม่ต้องดูค่ะดูมันก็เหมือนการเล่นนั่นแหละเข้าใจใช่ไหม
เขาเรียงผ้ามานะลูกค้านี่
เข้าใจไหมน้องแพง แม่ทำงานอยู่
เรียงผ้ามาดี ดึงทางไหนดึงทางไหน
เขาจะม้วนผ้ามาเป็นแพ็ค ม้วนผ้ามาเป็นแพ็ค
อันนี้แพ็คนู้น
ใช่ใช่ใช่
นี่แพ็คนี้
นี่
งานราคาไม่สูงพี่ ตกเฉลี่ยตัวละ
ทอมมี่ตัวแรก
อุ้ย <laughs> ใช่เหรอ ตกเฉลี่ยตัวละ45 บาทนะคะ
ไปแยกเอาลูกค้า
45 บาทพี่ไปแยกเอานะ
ไฮทิกเกอร์ ไซส์ดี30
ตัวไหนเปื้อนตำหนิมีรอย คราบเล็กน้อยเราทำความสะอาดได้นะคะตัวไหนที่เป็นรอยแบบเหมือนคราบดินหรือเป็นคราบเปื้อนเล็กน้อยนะคะพี่แยกทำความสะอาดได้เลย ตัวนี้
บานาน่ารีพับลิกริมแดง
บานาน่า ริมแดง
ริมแดงโอ้โห ใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยก้อนรีวิวจะไม่มีโปรเพิ่มนะคะไม่มีโปรส่งฟรีนะ ริมแดง
ทำราคาได้ลูกค้าแยกทำราคา
ตัวนี้น่าจะเป็นงานเก่าแล้วนะริมมันชมพูแล้วนะ นี่
งานรวมเกต
วาวเข้า
ว้าวคอม วาวคอม วันนี้เป็นผ้ายืดลูกค้า ทรงสลิม
Skinny ผ้ายืด โอ้สีสนิมสวย นี่ใครอยากได้ก้อนใหม่ทอทหาร15เท่ากับจำนวนค่ะพี่
กระบอก
ใครจะรับก้อนใหม่ทอทหาร15เท่ากับจำนวนนะคะพี่
เล็ก
ซาร่า
ซาร่ากระบอกเลยค่ะ
ซาร่า
ตัวนี้ถ้าพี่ๆแบบ เอาผ้าไปคลีนทำความสะอาดเพิ่มอ่ะ
อเมริกัน
มันก็จะสวยมากกว่าตอนที่เราเปิดกระสอบนะ
งานเดิม
ตัวไหนที่มันเป็นงานเดิมเกรดดีเราก็เอาไปแยกขายในอีกราคาหนึ่งได้นะคะ
ซีเก
CK Calvin Klein ค่ะพี่คือแบรนด์ก็ออกเยอะออกบ่อยออกต่อเนื่องแหละ ผ้าเขาจะเรียงมาเป็นแพ็คพับมาเป็นแพ็คสวยๆนะ
บัฟฟาโล
ต้นทุนตกเฉลี่ยตัวละ45 บาทค่ะพี่
ราคาถูก
ตกเฉลี่ยตัวละ45 บาทนะคะ ตูดเป้า ชอบก้อนใหม่พิมพ์ได้นะถ้าพี่ชอบก้อนใหม่พี่พิมพ์ได้นะ
สวยนะ ไปแยกทำราคาลูกค้า แยกหัวแยกหาง
ใช่ตัว
เอาไปแยกได้พี่
แยกหัว
โอเนวี่ ทรงกระบอกเล็ก
รวมเกรด สวยๆเลย
สวยนะทอมมี่
ที่บางตัวลูกค้าเขาก็ขายเดิมๆแบบนี้นะ
นี่ขายกันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขายเดิมๆแบบนี้เลยนะ คือมันไม่ใช่ว่าจะไปทำให้มันเป็นแล้วมันจะเป็นขึ้นมาได้นะ มันต้องผ่านการใช้นะมันถึงจะเป็นขึ้นมาได้นะ ขอแค่ตูดเป้า โอเค
อเมริกัน
เนี่ย
ผ้ายืด
ตูดเป้าไม่เสียหายอย่างเงี้ยพี่ อะไรอ่ะพี่ออย
เคิร์กแรน
ตรงช่าง
ตรงช่างนี้ก็สวย โอเนวี่ นี่ก็สีเข้มๆนะ
ข้อดีของงานไม่จัดเกรดก็คือตัวไหนที่มันเป็นงานหัวสวยๆเราเอาไปแยกเอา
บัฟฟาโล
แรงเนอร์คาร์บอย
รหัสนี้เป็นสินค้าราคาถูกนะคะเปื้อนตำหนิมีแน่นอนพี่นะคะพี่ต้องเข้าใจในสภาพของเกรด
คาวบอย
เปื้อนตำหนิมีแน่นอนนะคะ เราต้องแจ้งตามความเป็นจริงนะคะเปื้อนตำหนิมี ลูกค้าเอาไปแยกเอา
อเมริกัน
ตัวไหนที่สภาพดี ไม่เสียไม่เปื้อนเราก็คัดแยกขาย เวลาเราขายแล้วก็ มันต้องขายลดหลั่นกันไปอ่ะเนาะพี่เนาะแพงถูกกลางอะไรก็ว่าไปนะคะ
มาเป็นแพ็ค
ต้นทุนเท่ากันแต่แต่ละตัวขายในราคาที่ไม่เท่ากันนะพี่ แต่ตูดเป้าเขาใช้ได้หมดนะ ตัวนี้เหมือนวอลคอมเลย
ว้าวผม
วอลคอมนะ ฝนสาดพี่
อย่าสาด
ลม นี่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 โลโก้เขา สวยเลยอ่ะ ฝนปล่อยอีกอะ
ทั้งวัน
ทั้งวัน
นี่มือแรงเนอะ
แรงเลอ
แรงเลอร์จ้ะ
คาร์เพนเตอร์ เข้มเลยตัวนี้ เฟรด
งานราคาถูกรวมเกรด
ตัวนี้ก็คือเหมาะกับลูกค้าที่ ขายตลาดนัดทั่วไปเน้นแบบว่ากลุ่มคนทำงานที่ไม่ได้เน้นความสวยงาม ลูกค้าบางคนที่เขาขายแบบ เขาซื้อเพื่อใส่ไปทำงานใส่ไซต์งานก่อสร้างเขาไม่ได้เน้นความสวยงามพี่ เขาเน้นว่า สภาพงานมัน ใส่ได้ไปได้ตูดเป้าดีไม่มีเสียอย่างเงี้ย
สภาพดี
บัฟฟาโล งาน clearance นะ
โอเนวี่
มันว่า
โอ้นี่พี่
เข้มมากเลยตัวนี้
สภาพสวยเลย
ระบังที่ฟังได้อยู่ไหมล่ะ
จีสตาร์ก็มา
แล้วเล่นโรบอกยังไงลูกไม่เข้าใจ เล่นวันไหน
จีสตาร์โรลูกค้า ทำทรง biker
ก็ไม่เป็นไรนี่ลูก
จีสตาร์โร
แล้วหนูเล่นกับคนอื่นก็ได้นี่
จีสตาร์โรสวยมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นนะโอเคนะแม่ไลฟ์สดอยู่
โอเนวี่ กระบอกตรง
เดี๋ยวหนูค่อยเล่นกับพีเจก็ได้
นี่ งานเดิมๆปะ สวยเลย มีซับในด้วย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูค่อยเล่นกับแพรวาก็ได้โอเคไหม
แอโร่โฮเทล
ไม่วันนี้หนูได้เล่นแพรวาอยู่นี่
นี่
แดง
โอเคไหมเดี๋ยวค่อยเล่นกับแพรวานะ เดี๋ยวไม่เป็นไรส่งข้อความเสียงไป โอเคนะ
ผ้าสวยนะ ผ้ายืด
จ้าจ้าไม่เป็นไรโอเคนะแม่ทำงานนะ
นี่ตัวนี้เฟดยังสวย
โอ้ ตัวนี้สวยจัง ตัวนี้สวยอ่ะ
ผ้าสวยมากเลย
เฟดสวยมาก
ก็สวยมากเลยยี่ห้ออะไรวะ ก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์ได้นะคะใครจะเอาก้อนนี้
CK Vintage
ตัวนี้งานเก่าป้ายใหญ่ไหม
ผ้าใหญ่
โอ้ นี่ ลูกค้าบางคนเขาซื้อไปขายกลุ่มคนที่แบบว่าใส่ทำงานอะไรเงี้ยพี่เขาไม่ได้เน้นสวยงามนะ เขาไม่ได้เน้นสวยงามมากเขาไม่ได้เน้นแบบว่าเขาเน้นแบบคงทน อึดถึกทนอะไรเงี้ย มันก็ได้เรื่องไซส์ด้วยนะ
นี่
ได้เรื่องไซส์ ตูดเป้าไม่มีเสียเลย
H&M เดิมๆ
แรงเลย ไม่เอาดูบ่อย บานาน่ารีพับลิก
ฝั่งไหนพี่ฟิล์มฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
H&M การกระดุม
เออ
อย่างสวยเลย
เห็นไหมพี่ราคาถูกแต่ตูดเป้าใช้ได้หมด
Hollister
ตูดเป้าไม่มีเสียนะ
อย่างสวยเลยตัวนี้ Hollister ราคาแยกกับลูกค้า
ตูดเป้าใช้ได้หมดเลยอ่ะ ตัวนี้คือลูกค้าต้องเข้าใจและยอมรับในสภาพนะ
ใช่
งานเปื้อนงานตำหนิมีเราก็ยกให้ดูกันหมดทุกตัวนะคะ ให้พี่ได้เห็นว่าเอองานเปื้อนงานตำหนิมีแต่ตูดเป้าที่แบบขาดหรือเสียอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ พี่เห็นไหม
จุดเป้าใช้ได้
ใช่ตูดเป้าใช้ได้ คืองานเขาไปต่อได้นะ กับราคา 45 บาท เนื่องจากลูกค้าบางคนเนี่ยเขาชอบแบบ ไม่ได้เน้นสวยงามอ่ะพี่ลูกค้าบางคนเขาชอบแบบว่า ชอบความคงทนขายกลุ่มแบบ ไซต์งานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเน้นแบบนี้กัน เพราะไปทำงานก่อสร้างยังไงมันก็เปื้อนอยู่แล้วนะคะเขาขอแค่แบบว่าเอ้ยตูดเป้าไม่มีเสียไม่มีขาดอะไรเงี้ยก็พอนะ
รอไปดิครับ
พี่สาเดี๋ยวผู้ขอปิดไลฟ์ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันกับ เสื้อยืดสีดำใครที่รออยู่เสื้อยืดสีดำงานวินเทจเดี๋ยวเรามาเจอกันผู้ขอ move เข้าด้านในนิดนึงนะคะ เนื่องจากตอนนี้ฝนตกนะคะ ด้านหน้า เดี๋ยวเจอกันแป๊บเดียวนะคะ ขอ move เข้าด้านในแป๊บหนึ่งนะคะ เสื้อยืดสีดำงานวินเทจพี่ๆท่านใดรออยู่ สักครู่เดียวค่ะ
Move move.
เอา งานได้